เอาล่ะ เรื่องที่คุณกำลังจะได้ยินต่อไปนี้เนี่ยนะ ฟังดูเหมือนเรื่องโกหกทั้งเพ แต่เชื่อเถอะมันคือเรื่องจริงล้วนๆ เตรียมตัวให้ดีเลย เพราะหลังจากนี้โลกอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ใช่เลย โลกเรามันประหลาดกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากๆ ความจริงบางทีมันก็พิสดารพันลึก เกินกว่าที่สามัญสำนึกเราจะรับไหวอะนะ แล้วบางครั้งนะ แม้แต่เรื่องง่ายๆ อย่างเส้นเวลาในประวัติศาสตร์ ก็ไม่ได้ตรงไปตรงมาอย่างที่เราเคยเรียนกันมาเลย โอเค งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า ประเดิมด้วยการมาบิดเส้นเวลาในประวัติศาสตร์ที่เราเคยท่องๆกันมาเนี่ยแหละ อ่ะคำถามแรกเลยนะ ลองทายกันดูเล่นๆว่า ระหว่างฉลามกับต้นไม้เนี่ย อะไรเกิดก่อนกัน ให้เวลาคิดแป๊บหนึ่ง คิดดีๆนะ เพราะคำตอบนี้อาจจะทำให้อึ้งไปเลย และคำตอบก็คือฉลาม ใช่แล้วฉลามนั่นเอง เจ้าแห่งมหาสมุทรเนี่ยแหวกว่ายอยู่ในทะเลมานานกว่า 400 ล้านปีแล้วนะ ในขณะที่ต้นไม้เนี่ยเพิ่งจะโผล่ขึ้นมาบนโลกเมื่อประมาณ 350 ล้านปีก่อนเอง โห นั่นมันหมายความว่าฉลามมีอยู่บนโลกนี้ ก่อนที่จะมีป่าไม้ซะอีก คิดดูสิ ยังไม่หมดแค่นั้น นี่คืออีกเรื่องที่บิดเบี้ยวแบบสุดๆ เชื่อไหมว่าพระนางคลีโอพัตราเนี่ยมีชีวิตอยู่ในยุคที่ใกล้เคียงกับการเปิดตัว iPhone เครื่องแรก มากกว่ายุคที่สร้างมหาพีระมิดแห่งกีซ่าซะอีก เอ้ย ฟังแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมล่ะ
อ่ะ มาดูไทม์ไลน์กันชัดๆเลย มหาพีระมิดเนี่ยถูกสร้างขึ้นประมาณ 2,500 ปีก่อนคริสตกาล ส่วนคลีโอพัตราครองราชย์ช่วงประมาณปีที่ 30 ก่อนคริสตกาล คือมันห่างกัน โอ้โห 2,500 ปีเลยนะ แต่จากยุคคลีโอพัตรามาถึงปีที่ iPhone เปิดตัวครั้งแรกในปี 2007 เนี่ย มันห่างกันแค่ประมาณ 2,000 ปีเอง ใกล้กว่ากันตั้ง 500 ปีนะไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ
เอาล่ะ พักเรื่องประวัติศาสตร์ที่ชวนปวดหัวไว้ก่อน แล้วมาดูความจริงสุดแปลก สุดพิสดารจากโลกของธรรมชาติกันบ้างดีกว่า รับรองว่าแปลกไม่แพ้กัน
50%เลขเนี้ยมันคืออะไรกันแน่ ลองเดากันหน่อยไหมว่ามันเกี่ยวกับอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก
เฉลยนะ มันคือเปอร์เซ็นต์ของ DNA ที่มนุษย์เรามีเหมือนกับ กล้วย ใช่ กล้วยหอมนี่แหละ ฟังไม่ผิดหรอก DNA ของเราเนี่ยเหมือนกับกล้วยถึง 50%เป็นไปได้ไง คือมันเป็นเพราะว่าในระดับเซลล์พื้นฐานแล้วเนี่ยสิ่งมีชีวิตมันมีกระบวนการหลายอย่างที่คล้ายๆกัน อย่างการแบ่งตัวการใช้พลังงานอะไรพวกนี้ แต่ถึงอย่างนั้น 50%เลยนะ
โอเค มาต่อกันที่เรื่องที่อาจจะฟังดูพิลึกที่สุดในวันนี้แล้วก็ได้ พร้อมนะ ของวอมแบทเป็นรูปสี่เหลี่ยมลูกบาศก์ใช่เลย เป็นก้อนสี่เหลี่ยมเป๊ะๆเหมือนลูกเต๋าเลย
แล้วทำไมต้องเป็นทรงลูกบาศก์มันมีเหตุผลทางวิวัฒนาการที่โคตรจะฉลาดซ่อนอยู่ ก็เพื่อใช้ประกาศอาณาเขตของมันยังไงล่ะ คือรูปทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยมันทำให้ก้อนอึไม่กลิ้งตกจากก้อนหินหรือขอนไม้ไง มันวางปุ๊บอยู่ปั๊บ ไม่เหมือนทรงกลมที่กลิ้งไปเรื่อย เป็นการออกแบบของธรรมชาติที่แบบโคตรเจ๋งเลยอะ โอเค จากบนพื้นโลก ตอนนี้เราจะพาทุกคนทะยานออกไปสู่อวกาศกันบ้าง เพื่อไปเจอกับความจริงที่มันน่าทึ่งยิ่งกว่าในหนังไซไฟซะอีก เคยได้ยินคำว่า ฝนเพชรไหม ไม่ไม่ไม่นี่ไม่ใช่ชื่อหนังรักโรแมนติกนะ แต่มันคือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ๆ บนดาวเคราะห์ดวงอื่น คืออย่างนี้ บนดาวเคราะห์ก๊าซยักษ์อย่างดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ย ความดันในชั้นบรรยากาศมันมหาศาลแบบสุดๆ ไปเลย มันแรงซะจนบีบอัดอะตอมของคาร์บอนให้กลายเป็นก้อนเพชรแข็งๆ แล้วก็ตกลงมาเป็นฝน ใช่แล้วเว้ย ฝนที่นั่นน่ะ ตกเป็นเพชรจริง ๆ คิดดูสิว่ามันจะอลังการขนาดไหน
มาถึงตรงนี้บางคนอาจจะเริ่มคิดแล้วว่า แล้วไงอ่ะ การรู้เรื่องแปลกๆพิลึกๆพวกนี้มันสำคัญยังไง มันก็แค่เรื่องเอาไว้คุยสนุกๆในวงเพื่อนใช่ไหมเหรอ จริงๆ แล้วมันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย เรื่องพวกนี้มันไม่ใช่แค่ความรู้รอบตัวธรรมดาธรรมดา แต่มันมีจุดประสงค์ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก คือการที่เราได้รู้ความจริงที่มันฟังดูไม่น่าเป็นไปได้แบบนี้เนี่ย มันเหมือนการฝึกสมองให้เราเปิดใจกว้างขึ้น ให้เรากล้าที่จะท้าทายความเชื่อเดิมๆของตัวเองไง มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับสิ่งที่เคยคิดว่าเป็นเรื่องปกติอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญที่สุดเลยนะ มันช่วยปลุกความสงสัยใคร่รู้ ปลุกความทึ่งในโลกใบนี้ให้มันลุกโชนอยู่ในใจเราเสมอ ต้องจำไว้เลยว่า โลกใบนี้ได้ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยตรรกะที่เราคุ้นเคยเสมอไปหรอกนะ เพราะบางครั้งเรื่องที่ฟังดูไร้สาระที่สุด กลับกลายเป็นเรื่องที่มีทั้งวิทยาศาสตร์ และประวัติศาสตร์รองรับอย่างแน่นหนาเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคำถามสุดท้ายก็คือ พร้อมที่จะทึ่งไปกับโลกใบนี้แล้วหรือยัง อย่าหยุดสงสัย และอย่าหยุดที่จะตั้งคำถามเด็ดขาด